สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายพาทุกคนมาดูต้นสะระแหน่นะคะ ที่ต่ายได้ปลูกไว้นะ แล้วก็ขาดการดูแลขาดการบำรุงนะคะ จนตอนนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ไม่ค่อยสวยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาฟื้นฟูค่ะ เมื่อสักครู่นะคะต่ายได้พรวนดินแล้วนะ ดินก็เลยดูจะร่วนๆหน่อยนะคะ ตอนแรกเนี่ยดินแข็งเลยนะคะต่ายพรวนดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พรวนดินไปเรียบร้อยแล้ว วิธีการที่เราจะฟื้นฟูสะระแหน่นะคะ ก็คือการตัดยอดนั่นเองค่ะ หลายๆคนที่เคยปลูกสะระแหน่นะคะ ถ้าปลูกไปสักพักหนึ่งเนี่ย คือในวงล้อยางอันเนี้ย ทีแรกเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าต่ายบำรุงดูแลต่อขยันมาตัดนะคะ ขยันมาตัดตัวยอดอะค่ะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอากรรไกรนะคะ มาตัดตัวยอดตลอดเนี่ย เขาก็จะแตกยอดแตกอะไรใบเขียวสดมาเรื่อยๆนะ บำรุงใส่ปุ๋ยรดด้วย EM นะคะ เขาก็จะเขียวสดค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยต่ายไม่ได้ตัดยอดเลย เพราะว่าต่ายปลูกในกระถางแล้วตัวนั้นจะดูแลกระถางนั้นมากกว่านะคะ จนปล่อยปละละเลยไม่ได้ดูแลตัวที่อยู่ในล้อยางนะ วันนี้เราก็จะมาฟื้นฟูเขาหน่อยค่ะ น่าจะน้อยใจแล้วนะคะ ตอนนี้นี่คือแบบ <laughs> ไม่สวยเลยนะ นี่ค่ะวิธีการที่จะมากระตุ้นนะคะ ก็คือการตัดยอดค่ะ ตัดแบบเนี้ยทิ้งไปเลยนะคะ ทิ้งเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ก็คือ แต่อาจจะเอาปักชำไว้ข้างๆก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ใบใหญ่หน่อยเนาะ เดี๋ยวจะเอาปักไว้ แค่นี้ เผื่อว่าจะติดให้นะคะ ปักไป แต่สำหรับยอดอื่นๆนะคะ ก็จะตัดเลยค่ะเนี่ยแบบนี้นะคะ ตัดไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ เราตัดแต่ว่าเราไม่ได้ตัดใบทั้งหมด อย่างน้อยก็คือให้เหลือใบไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดเขาเรื่อยๆนะคะ เขาจะแตกยอดออกมาใหม่ เป็นการกระตุ้นด้วยนะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ของสะระแหน่เนี่ยจะต้องหมั่นตัดค่ะ เนี่ยดูอย่างกิ่งนี้ค่ะ ไม่เหลืออะไรเลย คือไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เลยนะคะ ดูค่ะ โดนแทะโดน แมลงกัดเรียบร้อยเลยนะ อันนี้ค่ะ ยอดนี้แต่ก็จะตัด ตัดแล้วตัดออกเลยนะคะ ตัดทิ้งเลยให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ไม่ต้องกลัวตายนะ คือเราไม่ได้ตัดออกหมดทุกใบนะคะ เราตัดแค่ยอดเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเขาจะฟื้นฟูมาใหม่ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเขาจะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่ อาจจะดูเปื้อนดินหน่อยเนาะ เมื่อกี้ใส่พรวนดินนะคะ พรวนดินเรียบร้อย นี่ค่ะ มีกิ่งทางนี้ด้วยนะคะ นี่ ไม่สวยเลยนะ เราต้องมาบำรุงดูแลเขาหน่อยค่ะ เนี่ยยอดที่ยาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ดูแลบำรุงเนี่ยใบก็จะเล็กแบบนี้ค่ะ ใบเล็กนะคะ ใบไม่ใหญ่นะ ไม่สดชื่นนะคะ เราตัดออกเลย นะคะ รอให้เขาแตกยอดมาใหม่ค่ะ เนี่ยยอดอย่างนี้นะคะ ตัดออกเลย แบบนี้ค่ะ อันนั้นตัดแล้วลูก ตัดแล้ว อาลี่มาดูด้วยนะคะ นี่อันนี้เหลืออีกยอดหนึ่งนะคะ ก็ตัดเหมือนกัน แบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือไม่สวยเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยยอดนี้ ยาวๆนะคะ ใบเหลืองๆแบบนี้นะ เดี๋ยวต่ายจะเด็ดยอดเขาออกนิดนึง หลังจากตัดแล้วนะคะ เราจะต้องบำรุงด้วยปุ๋ยค่ะ จะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยน้ำต่างๆ ที่เพื่อนๆมีเลยก็ได้ค่ะ จะเป็นปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่แต่ละท่านสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ต่ายก็จะเอาปุ๋ยคอกหมักมาใส่ค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ ที่หมักแล้วนะ เดี๋ยวใส่มือให้ดูค่ะ ถ้าปุ๋ยคอกหมักแล้วเนี่ย จะร่วนแบบนี้เลย นี่แห้งแล้วนะคะ เราก็โรยไปเลย ใส่ไปได้เลย บำรุงเลยนะคะ แปลงนี้เนี่ย คือในล้อยางอันนี้ต่ายไม่ค่อยได้บำรุงเลยนะ วันนี้จะมาฟื้นฟูเขาแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวต่ายก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะว่าหลังจากที่ต่ายตัดยอดไปแล้วนะคะ ตัดยอดพรวนดินใส่ปุ๋ยไปแล้ว ต้นสะระแหน่จะดีขึ้นไหมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวต่ายจะมาอัปเดตให้ดูค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใส่ปุ๋ยประมาณนี้ โรยปุ๋ยไปเลย พรวนดินตามสักหน่อยนะ หลังจากนั้นก็รดน้ำได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้นะคะ ถ้าเราจะฟื้นฟูต้นสะระแหน่ให้กลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะ วิธีการแรกเลยเราก็ต้องตัดยอดเขาก่อนนะคะ แล้วก็หมั่นพรวนดินใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลกันต่อนะคะ แต่เชื่อว่าเขาจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวยังไงผลจะเป็นอย่างไรดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นยังไงเนี่ย ต่ายจะอัปเดตผลให้ดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากติดตามคลิปอัปเดตของต้นสะระแหน่ที่ต่ายปลูกในล้อยางอันนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ